สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่เจ็ดเดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรค่ะ พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของปูกับปู่ใหญ่นะคะ มาตรงกันอยู่ที่ศูนย์เก้านะคะแล้วก็ของปู่ใหญ่เนี่ยเพิ่นบอกว่าให้วิ่งบนวิ่งล่างวิ่งศูนย์ค่ะ พี่น้องคะศูนย์กับเขามาเป็นชุดบนนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะแอดก็เลยได้โทรหาปู่ส่วยสายเขมรนะคะ เพิ่นก็ได้มาแล้วนะคะ ปู่เราได้แนวทางความฝันนะคะ ของปู่ส่วยสายเขมรนี่ได้ความฝันมาก่อนนะคะ แล้วก็ของปู่ใหญ่นี่ได้ชุดคำนวณนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางนะคะของทั้งสองปู่ในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะกราบนมัสการนะคะ
สาธุ
เออปู่คักเนาะค่ะปู่ความฝันปู่กะคักเนาะค่ะปู่
มันเขาแต่บ่พอกันตัดเอา
แม่นค่ะปู่
นี่ก็ฝัน ฝันวัง ฝันต่อหวดละฝันมือบ่ออกน้ำแรงมากมาฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันหลังหัวเบอเขาว่านะ ฝันว่า ไปไปบ่ได้หรอกไปจับปลาปลาอยู่ในหลุม
ค่ะ
มีแต่ปลาดุกได้หาโตมีแต่เอาแขนเนี่ย
ค่ะ
จับได้แล้วก็มาใส่ของไว้เนาะ ปลาหาโตเต็มของบ่ได้ของก็บ่ใหญ่ดอก
ค่ะ
ว่า แปดหาเท่าแล้วว่าแปดหาแปดศูนย์นั่นถือว่า
แปดห้าแปดศูนย์ติค่ะปู่
ตี เออตีตีว่าจับก็เจ็ดปลาก็แปด
ค่ะ
หลุมมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่
แปดห้าแปดศูนย์ครับ ท่านตัวก็เลขสามตัวก็เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้าค่ะ
เจ็ดแปดศูนย์เท่านั้นตัว
ค่ะ
จับสองตัวจับแปดห้าแปดศูนย์
ค่ะ
แล้วก็จับห้าศูนย์ไว้ในมือมันหานั่น
ค่ะปู่
สองหางเท่านั้นแหละเลขสามตัว
จ้า
จับที่นั่นละเลขออกที่นั่นล่ะบางทีก็ มีเจ็ดมีแปดมีห้าแล้ว
ค่ะ
แล้วจังไดก็ศูนย์อยู่ที่ละหลุมมันศูนย์น่ะ
ค่ะ
ปลามันอยู่ในหลุม นั่นแหละเลขฝัน
ค่ะปู่
เอาเลขเลขสูตรของปู่ใหญ่เด้อของหลวงปู่มีสองปู่ว่าท่านให้ดอกเก็ดแล้วยังไง
เอออันนี้บัดนี้ก็ของเลขสูตรของปู่ใหญ่ติคะ
ปู่ใหญ่ ร้อยหก
วิ่งบนล่างหกติครับ
หกสามศูนย์ มันหายมาหกสามศูนย์นี่เลขคือว่าหันละคือหันแล้วมาหายมาเก้าหาศูนย์น่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เลขหกสามศูนย์นี่เราให้แล่นสองโตแล่นเก้ากับศูนย์
แล่นเก้ากับศูนย์ค่ะ
มันคือเลขเรามันสิมาบนมาล่างนะ
จ้ะ
ดูของหนึ่งเหมือนมันมาเก้าศูนย์ของศูนย์เก้าของบนข้างล่างมาหาหนึ่งอ่ะมาทั้งสามโต
ค่ะ
แต่มานำกันบนแค่สองโต
จ้ะ
จับคู่มันก็ไม่เลขสามโตมันก็มีหกศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็เก้าศูนย์สาม
ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะเลขสองหาง
อืม ค่ะปู่
แล้วบุสองหางจับสองตัวจับมันสิเด้อ
สองตัว
จับเก้าหก
ค่ะ
เก้าสาม
ค่ะ
ศูนย์สาม
ค่ะ
หกศูนย์หกสามเท่านั้นแหละจับให้เท่านั้นแหละ
หกศูนย์หกสามค่ะ ค่ะปู่ทางปุ่นต้องปูหนาวบ่คะมื้อนี้ครับปู่คะ
บ่ค่อยหนาวมื้อนี้มันแดดแน่นอน
อ๋อ ค่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าที่ทางพี่หนาวอยู่นะคะปู่
หนาวน้ำค้างบ่เห็นหยังหรอกเย็นแฮง
ค่ะ
จับ
<laughs>
จับได้ผู้มันทั่วทวนบ่มันถือคู่มันบ่
จ้า เดี๋ยวข้าหน่อยทวนสู่ฟังนะคะปู่คะ อันความฝันของปู่นี่นะคะ มีแปดห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดห้ากับเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
จ้าบัดนี้ของปู่ใหญ่นะคะบัดนี้เพิ่นวิ่ง วิ่งบนล่างนี่วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะปู่
แต่เลขมันนะเลขสามตัวแต่มาประกบกับตัวอื่นนี่
จ้าก็สิเป็นหกศูนย์สามเก้าศูนย์สามถ้าเป็นสองตัวก็สิมีเก้าหกเก้าสามศูนย์สามหกศูนย์กับหกสามนะคะ
นั่นอีกตอนนี้เลขล่างของสองสองคู่แล้วล่างมันสามเจ็ดกับสามเก้า
ล่างสามเจ็ดกับสามเก้าค่ะ
เด่นเท่ากันนี่
จ้ะ
ล่างสองคู่นี่เด่นทั้งสองคู่เลย
ค่ะปู่
เด่นเสมอกันเลย
จ้ะ
แต่วิ่งเข้าเข้ากับศูนย์นั่นบนล่างเลยเด้อเลยน่ะ
ได้ค่ะปู่คะ
ลูกหันเราก็หายมาเราก็วิ่งสองตัวกันละร่างจัดแล้วว่าผู้ใดอยากวิ่งตัวเดียวก็วิ่งศูนย์ว่าหางนี่ก็คือกันนี่ผู้ใดวิ่งตัวเดียวอ่ะบนล่างก็วิ่งเก้าตัวเดียวแล้ว
โอ้ โอ้ ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่มันก็มากคือกันว่าหันว่าหันก็มาทั้งสามตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักเล่นตัวเดียวก็เก้าตัวเดียวเลยบนล่าง
ค่ะปู่
แต่เลขสามตัวนี่มันสิมาอยู่สองตัวบนล่างนะ
จ้ะ
เข้าใจตัวกูเอาเลย
เข้าใจอยู่ค่ะปู่คะ
นำให้รวย
จ้าปู่ขอบคุณปู่นะคะปู่
ให้เลขเขาทุกงวดล่ะแต่บ่ได้เงิน
<laughs> ค่ะปู่
อ่าอ่าอ่า
จ้า
วันแล้วก็แล้ว
ค่ะปู่ ขอบคุณปู่นะคะปู่ค่ะ
สาธุโยม
ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะไปพี่น้องคะแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะแล้วก็แนวทางของปู่ใหญ่นะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ส่วยนะคะเป็นเลขความฝันก่อนนะคะไปพี่น้องคะเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดศูนย์ แปดห้าแปดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะส่วนของปู่ใหญ่นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างวิ่งเก้ากับศูนย์นะคะแต่ว่าเน้นไปที่เก้านะคะพี่น้องคะแนวทางค่ะมีหกศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนะคะเก้าหก เก้าสาม ศูนย์สาม หกศูนย์ หกสาม ล่าง สามเจ็ด กับ สามเก้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าต่องวดมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะแล้วก็แนวทางจากปู่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ่างวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางของทั้งสองปู่เพิ่นมาตรงกันอยู่ที่ศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะแล้วก็ของปู่ใหญ่เพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างวิ่งศูนย์นะคะกะเข้าศูนย์บนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับอ่ามื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าเดี๋ยวอาจจะติดตามให้อีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางของอ่าปู่ส่วยและกับปู่ใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาหาเทียบพ่อแม่พี่น้องมักนะคะสิได้หยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลกะให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรค่ะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ใหญ่ด้วยนะคะ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลของปู่ค่ะกับมีเพียงซ้ำนี้นะคะแอก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี